ทำ ไอ เอฟ อยากผอมไวควรหลีกเลี่ยงการกินขนมไทยค่ะ องค์ประกอบของขนมไทยนะคะประกอบไปด้วยแป้งและน้ำตาลซึ่งเป็น carb และก็บวกกับกะทิเข้าไปนะซึ่งเป็นไขมัน เมื่อ carb มาบวกกับกะทินะคะ ตูมคุณผู้ชมคะอ้วนในอ้วนในอ้วนในอ้วนอ้วนง่ายมากๆ และขนมนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะกับคนลดน้ำหนักอยู่แล้ว นอกจากกินเข้าไปแล้วนะคะ กระตุ้นความอยากสารอาหารน้อยไม่ได้ทำให้อิ่มนาน และยังเพิ่มโอกาสที่จะเก็บสะสมไขมันใหม่เข้าไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เราจะลดน้ำหนักเราควรที่จะลดไขมันสะสมเดิมที่เรามีอยู่แล้ว วันนี้ออสการ์จะบอกแคลอรี่ในขนมไทยด้วยนะคะ เอาใครชอบกินอะไรมาดูซิว่ามันมีกี่แคล ขนมกล้วย หนึ่งร้อยสิบเก้า แคลต่อชิ้น บัวลอยไข่หวานถ้วยหนึ่งนะคะ ถ้วยเล็กๆ สี่ร้อยยี่สิบ แคลต่อถ้วย ขนมต้มลูกละ เก้าสิบ แคล ข้าวเหนียวทุเรียนถ้วยหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ แคล ทับทิมกรอบ สองร้อยห้าสิบ แคล ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ <laughs> ชิ้นหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ แคล ขนมเปียกปูน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แคล ข้าวเหนียวถั่วดำ อู้นี่ของโปรดดิฉันเลย สี่ร้อยแปดสิบ แคล อู้เท่ากับกินอาหารได้มื้อหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชม กล้วยไข่เชื่อม ลูกละ เก้าสิบ แคล กินเพลินค่ะ เมนูนี้ดิฉันก็ชอบนะคะ ลูกชุบ ลูกละ ยี่สิบ แคล ข้าวเหนียวสังขยา สองร้อยสี่สิบเก้า แคลต่อห่อ กล้วยบวชชี สองร้อยสามสิบ แคล ถ้วยเล็กๆนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงจานหนึ่งนะคะ ย่อมย่อม สี่ร้อย แคล โอ้ คุณผู้ชมเป็นยังไงชอบกินอะไรกันบ้าง ดิฉันชื่นชอบขนมไทยทุกอย่างเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้ตอนที่สมัยหนักแบบว่า หกสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง อะไรแบบนี้กินทุกอย่างเลยค่ะ แต่พอมาทำ ไอ เอฟ นะคะ ปรับเปลี่ยนการกินนะคะ แล้วก็เลี่ยงทอดมันหวานนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมค่ะทำ ไอ เอฟ ไปแล้วปรับเปลี่ยนอาหารการกินเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เนี่ยเลี่ยงพวกของหวานพวกนี้คุณผู้ชมค่ะ เก้า เดือนค่ะ ลงไป ยี่สิบเอ็ด โลนะคะ อันนี้ก็เลิกลดมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้อ้วนขึ้น คุณผู้ชมค่ะ ถ้าเราอยากจะกินขนมหวานๆจริงๆ ออสการ์แนะนำนะคะ ให้เปลี่ยนไปกินผลไม้แทนในหนึ่งวันนะคะ ก็ แปดถึงสิบสอง คำ เอาแบบคำพอดีกินนะคะ ไม่ใช่คำใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ชิ้นเล็กเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่ได้อรรถรส ผลไม้ที่เหมาะกับคนลดน้ำหนักนะคะ เช่น สับปะรดกินได้นะ สับปะรดกีวี กล้วยหอมห่ามหาม กล้วยน้ำว้าปิ้งหรืออบ เกรปฟรุต ส้มโอ ส้มเขียวหวานแก้วมังกร เบอร์รี่ต่างๆ พวกนี้อะโวคาโด อย่างนี้เหมาะกับคนลดน้ำหนักค่ะ แต่ถ้ากินสับปะรดอาจจะต้องจำกัดปริมาณนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมันก็สูงอยู่นิดนึงค่ะ อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรเขียนไว้ใต้เมนต์เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนค่ะ